สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในช่องโกมุ ซึ่งเป็นช่องที่ กำลังจะเขาเรียกว่าปล่อย teaser trailer ตัวใหม่ของอัปเดตหน้าใน Anime Adventure ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็น stream ถอยหลังเนาะก็ มีคนมา รอดูเยอะมากๆประมาณ หมื่นสองพัน จริงๆผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วว่ามันจะอัปเดตเดือนนี้นะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าเรื่องอะไร ที่ได้ยินมานะครับก็เป็นเฟสนะ ซึ่งผมก็อยากให้มันเป็นเฟสเหมือนกัน อันนี้คือแบบโอ้กูเพิ่งตื่นมาแล้วเห็นแม่งอยู่ในเฟซพอดีเลย เอาพอไว้ในกลุ่มนะผมก็เลยเข้ามาดูนะห้า สี่ สามสองหนึ่ง มา อันนี้ผมเปิดเสียงแล้วนะ โอเค โอ้ยกูดูไม่ทันมีอะไรบ้าง นารูโตะแล้วหนึ่ง เมื่อกี้ดูเหมือนจะมีรีบอร์นนะครับ โจโจ้ซีซ่าก็มาวะ อันนี้ด่านใหม่แน่เลย เบาเสียงหน่อย โอ้ย ด่านใหม่ค่อนข้างใหญ่ เหตุผลที่ฉันสู้ก็เพื่อสู้กับ เอ่อ เพื่อช่วยบางอย่าง เซเบอร์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฟสอิเลียโอ้ my god ชีแลนเซอร์ คำโกหกคือชีวิต กิวกาเมสไอ้เหี้ยกิวกาเมสกิวกาเมสมา ไอ้เหี้ย หุยโคตรเท่ เชแก้ว อาเชอร์ อืม แลนเซอร์เซอร์เวนมาครบ โอ้โห โคตรเท่ skill อย่างอลังการอ่ะ นี่ไง นี่เป็นตัวหลักเลยนะครับเซเบอร์ แต่ผมคิดว่ากิกาเมะได้เป็นตัว secret นะ อิริยาผมคน master ก็มานะ เบอร์เซอร์เกอร์ เคมีคำรามด้วย นี่อาเชอร์ผม โป้ง เฮ้ย เย่เลย เอนุมาอิลิสไอ้เหี้ยโคตรเท่ เอกซึ คาลิบ้า โอ้โห เร็วๆนี้ครับผม เร็วๆนี้นี่มันตอนไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะ part รอบนี้หมดนะครับ อันนี้ Code ใหม่เหรอแต่ผมแปะไว้ข้างล่างนะ Code อันนี้ มา เดี๋ยวดูใหม่ เราจะดูไปทีละ step นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ มีซูนะและหนึ่งซูนะนะครับผม ซีซ่าตอนนี้ผมไม่รู้จักอ่ะ กูยังไม่ได้ดูบีด <laughs> น่าจะมาจากบีนะ แล้วก็มีนารูโตะนะครับจำชื่อไม่ได้ อันนี้นันมาชิ พวกนี้เนี่ยเป็นตัวในตู้นะ ซูนะก็เท่อยู่ ซีซ่าว่ะ โอเคซีซ่านี่จะเป็นตัวแบบในตู้หลักๆ อันนี้คงจะเป็นด่านใหม่ ชัวร์ๆเลย
何かを助けたいという願望。
อันนี้เป็นเสียงอาร์เชอร์นะครับผม เหตุผลที่สู้ช่วยบางอย่าง
救うという望みもない。
มันไม่มีความหวังเลยที่จะช่วยตัวเอง โอ้ my god
だから無意味なんだ。お前の
เป็นผลว่าไอเดียมันไร้ความหมาย
偽りのような人生。
คำโกหกคือชีวิต นี่แต่ผมว้าวกิลกาเมสคือที่ผมรอคือกิลกาเมสเลย skill โคตรเท่ครับผมเกตบาบิโลน โอ้โห นั่นแลนเซอร์ครับผม ก็ไม่รู้นะว่าอัปเดตหน้าจะมี story ใหม่หรือเปล่าแต่มาขนาดนี้คงจะมีแหละเพราะมันอัปเดตเยอะมาก นี่หลายๆคนน่าจะจับจองตัวนี้นะครับเซเบอร์ skill ก็ทำมาสวยนะ อีเลีย อีเลียนี่เป็นตัวเดียวหรือเปล่า หรือว่าแยกกับเบอร์เซอร์เกอร์ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นตัวเดียว โอ้ยไหนๆมันก็มาแล้วมึงไม่เอาลินมาด้วยวะ นี่เอนุมาอีลิทโอ้โห เท่มากนะครับผม และนั่นก็คือ trailer นะครับ หรือว่า teaser ของอัปเดตใหม่ของ Anime Adventure นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งเป็นอัปเดตที่น่าเล่นมาก เพราะแม่งมี phase นี่แหละ คิดว่าน่าจะมาหลัง part ที่มันยืดออกมาเนี่ย หมดเวลานะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ผมใครชอบก็ subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ด้วยนะว่าคิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้นะ ส่วนตัวผมกูอยากเล่นมาก